สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการทารอนปาร์ตี้ไนครับผม
บ ปาร์ตี้ไหน
วันนี้เรามาทำอะไร
กินมาม่า
ก็โอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาหาอะไรแปลกๆทำกันนะครับผมก็ช่วงนี้มันมี มาม่าออกมาใหม่นะครับผมซึ่ง
มุกลง อันนี้อะไรอ่ะ
คนไทยน่าจะชอบ
เฮ้ยมีพุดดิ้งด้วย
มั้ง นะครับผมก็เป็นมาม่า ที่มีไข่มุกอยู่ข้างในนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวการกินมาม่าใส่ไข่มุกแต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปมาม่าใส่ไข่มุกธรรมดานะครับผมเราจะมาทดลองแบบVS กับ มาม่าปกติทั่วไปนะครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนนะครับปล่อยข้ามไปนะครับผม
กินดีๆไม่กิน
ก็มีหมูสับ
อันดีๆมีกินไม่กิน
กับชีสนะครับผมแล้วมาใส่กับนี่นะครับเราก็ไปสั่งเป็นไข่มุกที่ไว้กินแบบกับชานมจริงๆเลยนะครับผมนี่มี3แบบให้เลือกซึ่งมัน
ต้องถามน้องเต้ชอบแบบไหน
เต้ชอบแบบไหนวะเต้
ดูไม่น่ากินสักอันเลยอะ
แล้วซึ่งไอ้ป๊อตกินแล้วครับผม คือทารอนเขาซื้อมาม่านี่มา3กระปุก
ผมชิมให้ก่อน
เพื่อ ที่จะมาทำคลิปไอ้ป๊อตมันแอบไปกินไปแล้วครับมันหิว
ผมไม่ปฏิเสธด้วย
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ
ร้อนอ่ะ ยังไงไข่มุก
นี่นะครับ
ไหนไข่มุกวะ
ข้างใน
เฮ้ยมีหลอดด้วยพี่
ใช่เหรอ
เออ spoil
จริงปะเนี่ย
มีหลอดด้วย
ไหนอะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะดึงมาทีละอย่างแล้ว
ไหนไข่มุกวะ
เฮ้ยแต่ช้อนส้อมโคตรเท่อะ
กันก็ มีไข่มุกนะครับผม
โอ้นี่ไข่มุกกว่านี้
ช้อนส้อมทั่วไปนะครับ
ดูช้อน
นี่ มาม่าทั่วไปมันไม่น่ามีหลอดเนี่ยเอาไว้ดูไข่มุกแล้วก็มีอันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับผมสองอัน
พี่ลองคิดสภาพแบบใส่น้ำร้อนแล้วก็ดูดไข่มุกดิ
โอ้ฟิน ฟินนะฟินเหรอวะเนี่ย
เขาบอกว่าใส่น้ำแข็งได้
มิติใหม่ของการกินมาม่านะครับคือมันน่าจะกินแบบใส่น้ำร้อน
ลองไหมอีกกระบอกหนึ่งก็ใส่น้ำแข็ง
แล้วก็น้ำแข็ง ก็ดีนะ
ไอ้น้ำแข็งกับน้ำร้อนไง
ก็ดีนะ
ลองให้รู้ไปเลย
ไม่มาใส่สองอย่างเบ้าใส่ทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำร้อ่น
ไม
ไม่โอใส่น้ำ
คือมันกินได้สองแบบคือกินแบบ
อ๋อ
นี่ไงมีบอก
ร้อนกินแบบร้อนหรือกินแบบเย็นก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าข้างในมีอะไรบ้างเพราะมัน
มาม่าเย็น
ไม่แล้วอันนู้นอ่ะเราจะกินแบบร้อนหรือแบบเย็น
เป็นมาม่าปกติ จะบอกว่าเย็นผิดโทษกินแบบร้อนกินแบบร้อนนะครับอันนี้ก็กินแบบร้อน
เอาแต่ถ้ากินแบบร้อนมันกินไข่มุกได้เหรอ
กินได้
นั่นน่ะสิ
มันก็อุ่นๆไม่เคยกินชาไข่มุกร้อนเหรอ
ได้เหรอวะนะ
ก็ไม่รู้ว่าใครท้องเสียก็นั่นแหละใครท้องเสียก็รีวิวด้วย
เอาแบบเย็นนี่อันเนี้ย
เฮ้ยกินเย็นไม่ได้
จะกินไข่มุกยังไง
เส้นมันจะนี่ไหมเนี่ยวันเนี้ยโอเค
ไม่มันต้อง
เอาเส้นไปลวกก่อนดีเอาเส้นไป
ร้อนก่อนเป้า มันต้องร้อนก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็งลงไปให้มันเย็น
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาใส่อันนึงน้ำร้อนอีกอันนึงเป็นน้ำแข็งแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะตัดภาพที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผมไปครับ มาแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้4ถ้วยนี้เราก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็อุปกรณ์ส้อมกับหลอดแล้วก็พร้อมแล้วซึ่งใน1ถ้วยเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะครับนี่นะครับเราก็เตรียมน้ำแข็งมาแล้วนะ
ป่านน่ากิน
เรามีอะไรตัดน้ำแข็งไหม
อุ้ย
นั่นไง
ไปลอยไป
เนี่ยช้อนเนี่ย
ฮะ
นี่ไง
ไปก่อนแล้วกันช่างมันเถอะ
อะไรวะน่ะโอ้
โอ้โห
โอ้อะไรวะน่ะ ไม่จริงวะน่ะโอ้
โอ้ยน้ำแข็งก้อนแบบ
ไปเลย
อันนี้มันก็เกินไปนะตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินจากที่เราเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์ของวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือแบบ ร้อนก่อนอ่ะป๊อต
ผมกินไปแล้วนะ ผมเคยกินแล้ว
คุณเอาก่อนเลย
ผมเคยกินแล้วนะ
ก็บรรยายความรู้สึกให้คนดูฟังไงตอนนั้นคุณกินมันไม่มีใครอยู่
ไหนเปิดถ้วยให้ดูให้เขาดูดิ
เปิด
เอาไปให้ดูดาวให้ดูไงวะ
นี่ไงก็เอียงแล้วก็เททิ้งแม่งเลยไม่ต้องแดกละถ้าใครดูตอนกลางคืนดึกๆนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะ
กินนิดเดียวพอแล้ว
ลงเที่ยงคืนนะเทปเนี่ย
นะ
แบบดูเสร็จปุ๊บต้องรีบออกไปหากินเลยอะ
หากินอะไรวะ
มาม่า
อ๋อ
เฮ้ยคุณขำอะไรเนี่ยเอ้ายังไม่ได้จิ้มดูดเลยเนี่ย
ไอ้ ไม่ผม
คุณยังไม่ได้จิ้มเลยเนี่ยมันมีอุปกรณ์เด็ดอยู่เอา
มันร้อนมันร้อน
ดูดไปน้องหาไข่มุก
ลวกปาก
Very good บรรยายความรู้สึกไป
ร้อนครับ
โอเค
ไม่
มาม่ามันเป็นยังไง
มันก็รสชาติมันก็เหมือนแบบกำลังกินนมอ่ะเหมือนแบบเอาเส้นมาม่าไปผสมกับน้ำนม
น้ำนมที่ไหนอะ
มาเดี๋ยวผมจะชิมบ้างนะกลิ่นมันเหมือนกินชานมอ่ะมันเหมือนชานมจริงๆนะทุกคนแบบกลิ่นมันชูชานมตีขึ้นมาเลยอ่ะ
อร่อย เอ้ยคุณโทนี่ยังไม่ดูดน้ำเลยหาไข่มุกด้วย
ดูดน้ำดูดน้
แป๊บนึงนะคุณ
อื
คือมันเหมือนกินชานมแบบชานมร้อนอ่ะแต่มีเส้นมาม่าน่าจะนึกกันออกนะเพราะคนไทยเรากินชานมมันเยอะนะ
ม โล่งคอ
เดี๋ยวใครจะไปนึกออกพี่มีมาม่า ชานมกับมาม่า
ไม่จริงๆนะเนี่ยมันเหมือนจริงๆนะทุกคนแบบคือมันมีแต่มันมีรสชาติเผ็ดขึ้นมานิดนึงถ้าเราแบบเมื่อกี้ผมดูดน้ำเข้าไปนะมันจะมีรสชาติเผ็ดๆอ่ะแต่มันก็เหมือนกินชานมอ่ะลองดูไม่ใช่มึงลองดู
อ่ะ
ไม่ แน่มีเหลี่ยมด้วยมีเหลี่ยมด้วย
เหลี่ยมทั้งเหลี่ยม
เหลี่ยมจัด
นิดเดียวพอแล้ว
ก็คำเดียวอ่ะ
ดูดน้ำด้วยใช่ไหม
เออ
ต้องกินไข่มุกปะ
หาไข่มุกน้องหาไข่มุก
กินดิกินดิหา
หาไข่มุก
อยู่ไหนวะ
หมูก่อน
หาไข่มุกไม่เจอห้ามหยุดดูด
ไข่มุกอยู่ไหนอะ
ไม่แต่ไข่มุกมันทำไปเล่นไปนะทุกคนมันนิ่มนะนุ่มนะไข่มุกนุ่มนะ
นุ่มสิโดนน้ำร้อนอ่ะ
นุ่มเลยอะนุ่มเลยอ่ะ
ผมไม่เห็นได้กินไข่มุกเลย
ก็ลองหาดู
ก็หาดิ
ผมก็ไม่เจอเหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้เจอแล้วไปไหนแล้ววะ
ผมฟอร์มเนียนไปงั้นแหละ ผมฟอร์มเนียนว่ามีถ้ากินถ้าหาน่าจะลวกปากก่อนเป็นไงรสชาติเป็นไงเหมือนปะเหมือนชานมปะ
ก็พอแล้วไม่กินแล้ว ไม่รู้ว่ะ
โอเคงั้นต้อง
เดี๋ยว
ไม่ใช่แนวเลยว่ะเฮ้ย
ปล่อยก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเก็บหลอดทุกคนหลอดนี้ต้องเดี๋ยวต้องเก็บไว้เพราะว่าเราต้องไปกินกับ อันนี้นะครับผม
แค่นี้ผมก็จะไม่ไหวแล้วนะโอ้โห
อ่ะลองแบบเย็นครับผม
ไปเริ่มจากไอเต้
โอ้โห
อือหือไปพี่โน่พี่ดีกว่า
แค่เห็นผมตั้งแต่นี้ผมดูดเลยแล้วกัน เหมือนเดิม
ไม่ต่างเลยอ่ะ
งั้นผมไม่ชิมแล้วนะ
ไม่ต่างมัน
<laughs> ผมไม่ชิมแล้วนะ
เหมือนเรามานั่งกินมาม่าที่มันไม่เย็นแล้วอ่ะ
ที่มันไม่ร้อนแล้วนี่
เออว่ะ เอาไปหนึ่งฮา ถือว่าคุณตามทันในสองคนนี้นี่เงียบอยู่นะ
อะไรเนี่ยเอาให้ผมทำไมอ่ะ
No comment เน้นคอมโบ
ผมว่านี่ดีกว่าตักไข่มุกมากินดีกว่าไม่กิน
ดูดน้ำอึกนึงดูดน้ำอึกนึง
เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่กินเส้นแล้วว่ะไปดีกว่า
อะไรเนี่ย
ให้ผ่านขอผ่าน
กี่ผ่านครับ
ผ่านไปให้คนอื่นแล้วเนี่ย
งั้นผมกินเส้นก่อนแล้วกัน
สามผ่านเลยตอนเนี้ยผ่านออกไปไกลๆเลย
เหมือนมีเย็นมากเหมือนมีเย็นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันไม่เหมือนว่ะพี่คือเรากินเหมือนกินชานมอ่ะ ชานมที่มีมาม่าแล้วมันเผ็ดๆอ่ะ
เหมือนกินชานมที่ไม่มีน้ำแข็งแล้วอะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ
มันจืดแบบมันหนักจริงพี่เดี๋ยวผมจะให้พี่ลองตอนจบคลิป
แล้วแบบ
ลองดูผมว่านะอันนี้ยังดูดีมีเหตุมีผลกว่าอีกอะ
แล้วดูดน้ำเหมือน
เออผมว่าอันนี้ดูไปดูมาอาจจะดีกว่าก็ได้นะ
ดูดน้ำเหมือนดูดน้ำอุ่นอะเหมือนกินน้ำอุ่นอะ
เออ
ไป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 
<laughs> เอาไปเก็บ
เลือกไข่มุกใส่ก่อนครับ
ไปไป
เอาไป
เอา
เลือก
เก็บ
ไปเก็บเอาไปเก็บเลยอันเนี้ยเอาไปเก็บเลยมา
อันนี้กินรอบเดียวพอแล้วไม่กินแล้วใครอยากกินไม่กินเลย
ตอนแรกจากอันนั้นจะเป็นไฮไลท์ไม่แล้วไม่แล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้ไฮไลท์
อันนี้แหละ แล้วไข่มุกนี่คือเราเลือกได้เลยใช่ไหม
เลือกได้เลยครับพี่คัดสรรมาให้แล้ว
เอาแต่มันมีแค่สองไง
มาเอานี้ก่อนแล้วกัน ลุยเลย
อันนี้จะออกเหมือนบุกบุกหนึบหนึบหน่อย
เออ
แบบเหมือนเยลลี่ผลไม้
ว้าว
เอาเลย
ว้าว
ใส่เยอะซะด้วยใส่เยอะซะด้วยใส่เยอะซะด้วย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กินให้หมดด้วย
ไม่ลองสักหน่อยเอาหลอดไหมเอาหลอดไหม
มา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 หลอดมาน้องหลอดมาเออนี่แหละ
ทำไมกูไม่กินตรงนั้น
เฮ้ยได้เหรอ
ดูน้ำ
เนี่ย
ไม่ถึงตายหรอก
ปิดไม่ได้อะ
เนิบเนิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกลายเป็นที่อร่อยกว่าว่ะ
เนี่ยได้ว่ะเฮ้ยอันนี้มันอร่อยว่ะพี่อะไรวะ
เอาบอกแล้วอย่าตัดสินคนที่ภายนอก
แบบ
เออเห็นไหมตอนแรกคุณบอกไม่น่ากินพอกินได้ไหมคุณก็บอกว่าอร่อย
ผมว่าอันนี้เราไม่ต้องรีวิวแล้วมั้งกินไปมันก็คือหมูสับอะ
อ่ะให้ตาป๊อตกินมั่งเออใส่น้ำไข่มุกเพิ่ม
เอาไข่มุกเอาไข่มุกตามหนึ่งช้อนเข้าปากเลย
ผมไม่อยากกินอันเนี้ย
เนี่ยทำเล่นไปอร่อย
หมูสับมันอร่อยอยู่แล้วป่ะพี่
ผมว่ากินแบบเส้นไปแล้วไข่มุกตาม
มาม่าจริงมันก็คือมาม่าหมูสับแหละทุกคน
อืม
หมูสับเนี่ยไม่มีอะไรต่างกันเลย
<laughs>
เอา
อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้า
อะไรเนี่ยคุณป๊อต
โอ้ หกมายันนี่เลย
โอ้
โอ้โหกินข้าวกินหก
ทำไมมันอร่อยเกินมือสั่นเลย
หมูสับยักษ์มันเล็กเกิน
คุณกินข้าวทำไมคุณต้องมือสั่นด้วยเนี่ย
เออมันลงไปอยู่ที่พื้นหมดเลยนะคุณป๊อต
มันก็หมูสับอะ
เออ
ดูมีของพี่โนต
เอ้าฟิวชั่น ฟิวชั่นทำไปเล่นไปอร่อยจริง
ไม่ขอชิมไข่มุกก่อนดิอันนี้รสชาติคล้ายไข่มุกธรรมดาแหละ
แล้วก็ใส่ไปทั้งนั้นเยอะๆเลย ดูดไปจะได้เจอไง
พอแล้ว
เราสรรหาทำ กินชานมไข่มุกปกติเถอะอันนี้คือสำหรับคนที่แบบรักจริงๆอันเนี้ยรักไข่มุกอะ ว้าว
ว้าวเส้นไหมบ้างครับ
อืมอร่อยดี
ดูดน้ำยัง
มา
ปกติ
ดูดน้ำ
ม่าอร่อยดี
มาอร่อย
มาม่าอร่อยดี
ดูดน้ำหน่อยดูดน้ำหน่อย
ดูน้ำเหรอ
ดูดน้ำอ่ะดีกว่านู้นเยอะเลย
อืม ดีกว่า
เออใช่
คือจริงๆทุกคนมัน ก็คือมาม่าปกติที่มันกินได้อะแล้วคือเราแค่เพิ่มไข่มุกเข้าไปนะครับรสชาติมันไม่แตกต่างจากเดิมแต่ว่ามันมี feeling ใหม่คือมันมี feeling ไข่มุกหนึบหนึบหนึบหนับอ่ะสำหรับคนที่ชอบแบบ
นุ่มหนับ
feeling หนึบหนับอ่ะผมว่าน่าจะชอบนะคือปกติเรากินมาม่ามันก็คือแบบต้นเดือนอ่ะเนาะไม่เอ้ยสิ้นเดือนเนาะไม่มีตังค์ถ้าจะซื้อไข่มุกขนาดนี้มาก็ไม่น่าใช่เรื่องอ่ะดูทรง
กระปุกละ 10 บาทเองเฮ้ย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
กระปุกละ10
เฮ้ย
บาท15 บาทเอง
นั่นก็ได้อยู่นะ
ไข่มุกมันไม่ได้แพง
ท็อปปิ้งอ่ะทุกคนซื้อมาท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
อืม
เอ้ยคุณบอกอันนี้อร่อยใช่ไหมลองอันนี้แล้วกัน
แม่คุณแบบ
ใส่เยอะเลยโน่คนอื่นได้กินด้วย
ผมเรียนรู้ผมจะไม่ใส่ข้างล่างแล้วผมหามันไม่เจอ
อ่ะคุณทำตามผมเหรอ
เอาไว้ข้างบนดีกว่านี่ทุกคน เน้นๆคำเดียวจะขึ้นมาไหมเนี่ย เฮ้ยน้อง
เฮ้ยน้อง
ผมก็ตักมาไม่ขึ้นเหมือนกันพี่ตอนแรก
น้องอย่าดิ้นดิ
อืมอืม
นี่นะครับ ให้ดู
เป็นไง
วันนี้คนน่ากินเลย
เน้นๆคำเนี้ย
อืม
ไม่น่าว่ะ
อะไรวะ
นี่ไงกินเหมือนกินไข่ปลาอย่างเงี้ย
พี่ใส่เนี่ยเหรอผมใส่นี้แล้วกัน
ผมไม่น่าเลยว่ะทุกคน
ทำไมอันนี้ไม่ได้ไม่ผ่านเหรอ
กลับมานี้ดีกว่า
ไข่มุกอันนี้อร่อยวะ
ลองเก๊ไอ้นี่กับไข่มุกอันที่แล้วดูดิ
ไอเต้กินคนสุดท้ายใช่ไหม
อะไรเนี่ยรวมมิตรมาอีกแล้วไอ้จี
คือมาม่าเนี้ยผมเพิ่งกินครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันรสชาติมันแปลกๆว่ะ
อ่ะป๊อตอยากลองป๊อตอยากลองป๊อตลอง
เฮ้ยคุณฟิวชั่นเยอะด้วยนี่หว่าเอาช้อนเลยเปล่าเนี่ยช้อนเลย
เออสอนเลย
คุณโซดด้วยช้อนเลยโอ้แล้วคุณคนมันก็หายดิ
เอาผมคนแบบให้สองอย่างไข่มุกมันรวมกันไง
คุณเคยกินมาม่านี้ไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวรู้
จะรู้เลย มันเป็นที่มาม่านะคือผสมกันแล้วมันอยู่ที่มาม่าแต่ถ้าใครที่ชอบอยู่แล้วมาม่ารสนี้ก็ไปลองได้นะมันน่าจะเข้ากันแหละ ไปพอแล้วคุณนะเดี๋ยวคุณอิ่มชิบ ไป
เหมือนมันผสมกันแล้วมันไม่เข้ากันอะ
ใช่รสนี้มัน
อ่ะนี้ด้วยดีกว่า
รสนี้ผมว่ามันเฉยๆอะรสเนี้ยเฉยๆจริงๆกินไปกูกินต่อแล้วกัน
ชิวๆอ่ะขอชิมอันนี้หน่อย ไข่ปลา ไข่ปลาคาเวียร์
กินจริงจังเฉยว่ะ
กินไปกินไปเนาะเฮ้ยเอาอันนี้ดิ
เอ๊ะ เอาไปเก็บดีกว่า
เฮ้ยเอา
อะไรเนี่ย
เฮ้ยผมใส่
ไม่เอาละ
เองเอานี้เปล่า
ไม่ต้องถ่ายผมนะพี่ถ่ายได้เลยผม ไม่ต้องถ่ายผม
เนี่ยต้องดูนี่ดูนี่ คือ ดูจากหน้าแล้วแบบใครจะไปอยากกินวะเนี่ย
เอาอร่อย
ไปดีกว่า คำเดียวพอ
คำเดียวรู้เรื่อง
ทุกคนเห็นจำนวนเต้ที่มันกินเมื่อกี้ไหมนิดเดียวจริงๆอ่ะเต้มันยังไม่เอาอ่ะคือผมว่าคือต้องคนที่สายชีสจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่แนว
เออใช่
แต่ผมมันไม่ใช่ไงผมว่าเราสามคนน่าจะไม่ใช่เหมือนกันหมดนะ
อันนี้ได้ปะ
ดีที่สุด
เนี่ยคือ the best นะครับไฮไลท์คือพระเอกคือตัวนี้เลยอันนี้ก็
อันนี้คืออร่อยสุดละ
ต่อยมันไปตัวนั้นอะสรุปผลนะครับก็ มาม่าไอเจ้าตัวนี้ครับผมที่เรามาทำคลิปลองรีวิวผมรู้สึกว่ามันเหมือนเรากินชานม
อืม
ที่มันมีเส้นมาม่าทุกคนลองสั่งชานมแล้วเส้นมาม่าใส่ดูอะ feel นั้นเลยจริงๆแต่
เดี๋ยวคราวหน้าลองเดี๋ยวคราวหน้าลอง
คือ แต่คือมันมีรสเผ็ดนิดนึงคือมันเหมือนมันมีผงพริกอยู่ไงมันเลยออกเผ็ดนิดนึงส่วนเจ้าสองตัวนี้นะครับผมมันเหมือนเรากินมาม่าปกติแหละทุกคนแต่แค่เรามี feel ที่ว่ามันหนึบหนับขึ้นมาจากไข่มุกต่างๆนะครับคือถ้าเราชอบไข่มุกอยู่แล้วเราซื้อไข่มุกที่เราชื่นชอบมาใส่เนี่ยมันไม่แตกต่างกันมากไม่ทำให้มาม่าเปลี่ยนรสชาติเลยนะครับผมมันเป็นแค่เพิ่ม feeling หนึบหนับเฉยๆนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมรายการ Talon Party Night นะครับสำหรับการกินมาม่าไข่มุกนะครับผม vs มาม่าปกติใส่ไข่มุกนะครับก็ได้จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองนะครับผมก็ไปหาซื้อไปหาลองกันได้นะครับรสชาติเป็นยังไงเป็นแบบที่ผมพูดกันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครัับ
ดีคร บ
ไปจบ